ไข่ป่ามของเราตอนนี้นะครับ เริ่มจะเซ็ตตัวแล้วนะครับผมรออีกไม่นานนะเราก็จะได้ชิมกันแล้วนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B By Bank Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะทำเมนูของภาคเหนือกันนะครับทำเมนูไข่ป่ามกันนะฮะจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมฮะจะทำไข่ป่ามนะครับ มันก็ต้องมีไข่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บไข่กันเลยนะฮะตรงนี้นะครับจะเป็นเล้าไก่นะฮะโอเคไปกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปหาไข่กันเลยนะฮะ สะดุดนิดนึง <laughs> เอาละครับไปกันเลยฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในเล้าไก่ของเรากันเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไข่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะมาเริ่มทำไข่ป่ามกันเลยนะครับมันจะทำยังไงนะครับผมไปติดตามชมกันเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมฮะก่อนอื่นนะครับก็ตอกไข่ลงไปในจานกันก่อนเลยนะฮะ เราจะทำสัก2 ฟองนะครับผม จากนั้นนะครับเราจะเอาเครื่องเคียงนะฮะนี่นะครับผมเป็นหอมแดงนะครับซอยใส่ละเอียดละเอียดเลยนะฮะ เล็กๆเลยนะครับผมเป็นเครื่องเคียงของมันเลยนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชมฮะพริกนะครับซอยให้ละเอียดเลยนะครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสด้วยนี่นะครับผมซีอิ๊วขาวนะครับ นิดหน่อยนะครับใส่ลงไปเลยนะฮะ จากนั้นนะครับคนให้เข้ากันเลยนะครับเหมือนไข่เจียวเลยนะฮะ โอ้โหสีสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ว้าวนี่นะครับ ครับทำไข่ป่ามนะฮะขาดไม่ได้เลยนะครับ มันต้องมีใบตองด้วยนะฮะ ถ้าไม่มีใบตองเขาก็ไม่เรียกว่าไข่ป่ามนะครับท่านผู้ชมฮะ โอเคเอามาสัก2ใบนะครับ นะครับท่านผู้ชมฮะเราได้ใบตองแล้วนะครับแต่ใบตองของเรามันยังแข็งอยู่นะครับเอามาพับไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราเอาไปลนไฟสักครู่นะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมฮะหลังจากที่ใบตองของเรามันอ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ ตัดนะครับแล้วก็เอามาพับกันเลยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมครับแล้วเราจะเอาเศษไม้จากคลิปที่แล้วนะครับมาทำเป็นไม้กลัดกระทงใบตองของเราเลยนะครับผม เอาไว้ในการเป็นภาชนะใส่ไข่ป่ามของเราเลยนะ โอเคนะฮะจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาไว้กลัดนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราทำกระทงเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะเอากระทงนะครับไปใส่ลงไปในเตาไฟของเราเลยนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมฮะ นี่นะครับ เอากระทงวางลงไปเลยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะตักไข่ใส่ลงไปเลยนะครับ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับวันนี้นะฮะ โอเคนี่นะครับผมท่านผู้ชมฮะจากนั้นนะครับเราก็รอนะครับให้ไข่มันสุกไปเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้นะครับมันมีอยู่3กระทงนะครับผมคิดว่ามันบางเกินไปนะฮะผมก็เลยเหลือ2กระทงนะครับ เอาไข่มาใส่ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับให้มันเหลือแค่2กระทงนะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมฮะการทำไข่ป่ามนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะฮะท่านผู้ชม อย่างนั้นใบตองที่รองอยู่นะครับทำเป็นกระทงมันก็จะไหม้ก่อนที่ไข่มันจะสุกนะครับ เอาไฟอ่อนๆนะฮะอยู่ข้างบนเลยนะครับ ว้าวท่านผู้ชมครับผมไข่ป่ามของเราตอนนี้นะครับเริ่มจะเซ็ตตัวแล้วนะครับผมรออีกไม่นานนะเราก็จะได้ชิมกันแล้วนะฮะ ท่านผู้ชมครับผมรอกันสักครู่นะฮะทำไข่ป่ามนะครับผมต้องใจเย็นๆนะครับนี่นะฮะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม เอามาลงใกล้ถ่านแล้วนะฮะ ว้าวนี่นะครับท่านผู้ชมฮะไข่ป่ามของเรานะครับสุกเรียบร้อยแล้วนะฮะมันน่ากินจริงๆเลยนะฮะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม ว้าวนี่นะครับท่านผู้ชมฮะ สวยงามมากเลยนะครับผมมันน่ากินจริงๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะฮะจะเป็นยังไงนะครับนี่นะฮะ โอ้โห โคตรหอมเลยท่านผู้ชม อร่อยจริงอร่อยจริง ร้อนมากเลย นี่นะครับ เห็นไหม มันหอมใบตองมากเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองชิมอีกกระทงหนึ่งดูดีกว่านะครับจะเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ กระทงนี้พริกเยอะมากเลย ต้องเผ็ดแน่ๆเลยนะฮะ ว้าวนี่นะครับ มันยังร้อนอยู่เลยอ่ะ โคตรอร่อย บอกเลย นี่นะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่ามันร้อนมากแต่มันอร่อยจริงๆนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ เรามากินกันต่อเลยดีกว่านะฮะ สุดยอด นี่นะครับไม่ถนัดนะฮะต้องทำอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห ความสุขจริงๆ นี่นะครับ ดูข้างใต้เลยครับ มันเหลืองมากเลย อันสุดท้ายแล้วล่ะครับ นี่นะฮะ สุดยอด มันหอมมากเลยนะครับท่านผู้ชมมันหอมใบตองมากเลยนะฮะ ผมว่าผมไม่ใช้ช้อนดีกว่าใช้มือเลยนะฮะ ว้าว นี่นะครับ สุดยอดเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปกินไข่ป่ามผมก่อนดีกว่านะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง B By Bank Channel กันด้วยนะฮะ ถ้าชอบใจก็อยากจะให้ทำคลิปอะไรอีกนะฮะอยากจะให้ทำของกินอะไรอีกนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับอย่าลืมนะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายนะครับสวัสดีนะครับผม กินต่อดีกว่านะฮะ หมดแล้ว